บอกว่ายิ่งหิวหิวอยู่อย่านะ
เดี๋ยว มี
มีใครไม่กินเนื้อไหม
ต้องจังสันล่ะ
จุ่มก่อน
สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับบ่าวชัยคนไกลบ้านอีกเช่นเคยครับ นี่ก็คือพี่ใจเอของเราครับผม ตอนนี้เราไปทำอะไรครับพี่
ไปกินตีน้อย
อ๋อไปกินตีน้อยกันครับพี่น้อง เดี๋ยวตามไปเลยครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องตอนนี้เราก็เดินเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวพี่ใจเอนำทางครับ ไม่ได้เอาไมค์มาด้วยรอบนี้ <laughs> ไม่ได้พกไมค์มาครับพี่น้อง นี่จะเป็นขายแว่นนะพี่น้องนะ โอ้โห เพิ่งเข้ามาครั้งแรกนะพี่น้อง ตื่นตาตื่นใจ <laughs> สวยงามมากครับพี่น้องดูดิฝั่งนั้น ตอนนี้สาวๆก็ไปรอเลยครับผมกำลังไปจองคิวกันอยู่ครับ ตอนนี้เราได้คิว
73
73นะครับพี่น้อง รอต่อไป
ทำเสียงแห่ กุ้ง
มีกระเทียมเอาแล้วเอาก่อนก็ได้
สั่งเลย กินได้เบิดจังหวะนี้กินได้ทุกอย่างละ คนแน่นมาก
ก็กรอบนะ แต่ตรงจะไม่เป็นไร
โอ้
ไป
ไปเลย
บ่เอาบ่เอาค่ะพันหน้าเด็ดขาดเลย
ไม่ได้เลย เจ้าเฝ้าให้คอยเด้อ
เอา
ไปเลยเจ้าเฝ้า
ไป ครบที่แล้วเหรอ
ครับคุณชิโน่
สุดท้ายก็ได้เข้าของ
ใช่เนี่ย เดี๋ยวจะมาเจ้าของคลิป
เป็นนักรีวิวท่านหนึ่ง หิวอ่ะ
เออน่าจะเอาคลิปไปฝั่ง ไอ้ อุ้ยหก ไม่เห็นไม่เห็น
มีของกินเล่นด้วยนะ
อ๋อ อันนั้นนะอะไรกลมๆอ่ะ มาแล้วครับพี่เอามาแล้ว
อยากจะบอกว่า อาวุธค่อยไม่มี หรอ
เดี๋ยวนั่งให้
ตะเกียบหนูหายเหรอ
หวาน กินกินแมง
ขอตะเกียบ บอกว่ายิ่งหิวหิวอยู่อย่างเนี้ย
ไม่กินแล้ว วันนี้
มีใครไม่กินเนื้อไหม
เนี่ยไม่กิน
ใครไม่กิน
อันนั้นแหละซีฟเธออะ
ไม่ ทำแล้วเหรอ น่ะ ว่างๆเอาเลย ซับถุงมาให้แกนี่
ลืมถุงมือมาเนาะ
อ๋อเทไปเลยว่ะ
เอาละ
เป็นบุคคลที่ไม่อยากออกกล้อง
ข้าวน้อยอยู่ข้างบนนะ โอ้ยดูสายตา ผู้สนับสนุนเราอย่างนี้เลย
สะดวก เราใส่หมูเยอะโพด คนแรกหน้าก็เครื่องเดียวล่ะ
กุ้งงามนะวะ
ทุ่มเอาทุ่มเอาเนาะ เอาล่ะ
ถึงเวลากินแล้ว
ให้เราหมดแล้วนะ
นิ่งมากเลย
ก็นี่ไงใส่เรื่องใส่เนื้อไปตั้งเยอะอยู่ดิเต็มแล้วไง
เร่งได้ไหม เร่งขึ้นเร่งขึ้น
สุกแล้ว ใส่แล้วสุกแล้ว
น้ำอะไรแม่คลุกคลิก
อันนี้หมูใช่ไหมเนี่ย เออว่ะลืมแยกเลย
สุกแล้ว
เปลี่ยนได้
ใช่ช่วงค่ำๆลูกค้าต้องรอ
ตอบแล้ว
ราคาผมพอเช็คให้ได้พี่ อ๋อ ก็ไม่ทราบพี่แล้วแต่เพราะบางทีผู้ใหญ่เขาจะไม่ นั่น ได้
เจ๊จะย้ายเหรอ
เขาบอกว่าเดี๋ยวลองถามดูถ้าลูกค้าไม่เยอะก็ย้ายได้
เขากินกันหมดแล้วนะเนี่ย
ย้ายไปไหน
นั่งได้นั่งได้
อ๋อเอาสองหม้อ
ทำไมอ่ะ
พี่เอบอก ต้องเบิ้ล
เจ๊บอกเดี๋ยวกินไม่ทัน
ไม่ ถนัด
กินไม่ทันนะกินไม่ทันกินไม่ทันในหน้าอ่ะ <laughs> แต่ละโต๊ะต้องมีหม้อเดียวเลยพี่
ได้ไง ฝั่งนู้นสอง
ตัวเล็กอ่ะ ไม่ต้องแบบว่าจะกินค่อยลง ลงแล้วนะ ไปกับปู่ไป เขาจะได้เก็บ
เมื่อกี้เห็นพงไม่มา
ไปแล้ว หาทางตามหา ขโมยเอามันให้ได้ที่ไหนเนี่ย
มองเห็นเตานะตอนเนี้ยควันแบบ นั่นน่ะ ทำฝาแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทวงให้
<laughs>